ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี่คือหม้อแปลงของ เครื่องไมโครเวฟนะครับ ก็ถอดออกมาเลย ครับทีนี้ สองอันนี้นะครับมันเป็นสายเสียบของไฟ220ไฟบ้านครับเข้าขดลวดเส้นล่าง เดี๋ยวเราจะเอาขดลวดด้านบนนี้ออกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา ผมก็นี่ครับถอดชุดบนนี้ออกนะครับ ส่วนชุดล่างนี้ครับที่เห็นเป็นขั้วนี่ครับ ไฟบ้านนะครับ220เข้านี้ออกนี้นะครับมันก็จะวน พอไฟบ้านมันเข้าไปในขดลวดนะครับมันจะสร้างกระแสไฟอีกชุดหนึ่งนะครับออกมาฝั่งนี้นะครับ กระแสไฟชุดนี้ก็แล้วแต่เราจะพันนะครับพันรอบแกนเหล็กนี้ครับ จะเอากี่โวลต์ทีนี้ผมจะเอา12โวลต์นะครับลองไปชาร์จแบตดูว่า ชาร์จแบตแล้วมันจะเต็มและใช้งานได้หรือเปล่า เราต้องหาสายไฟนะครับมา1เส้นอย่างนี้นะครับ ก็เอาเส้นในใหญ่ๆหน่อยก็ได้ครับแบบนี้ เป็นเส้นเดียวนะครับสายไฟเส้นเดียว นี้ก็จะพันนะครับก็ สมมุติว่าไฟบ้านเข้านี้220นะครับเข้า2ขั้วนี้ครับ เราจะให้มันออกฝั่งนี้นะครับเป็นไฟ12โวลต์นะครับ นี่ครับ ขั้วนี้นะครับ นี่อย่างนะครับเห็นนะครับ เสร็จแล้วก็พันรอบ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ สอดเข้าไปนะครับ สุดเลยครับสุดสายเลย กี่รอบครับ3 6พันไป6รอบนะครับ โอเค ก็เอาเป็นสีขาวมานะครับแต่ให้มันเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็พันเข้าไปเลยนะครับ สมมุติว่ามันสุดแค่นี้เนาะ เหมือนครับพอดีสายเขียวผมมันสั้นนะครับเนี่ย ผมก็เลยเอาสายสีขาวมาต่อนะครับเราใช้ท่อหด ป้องกันไว้เนาะไม่ให้มันถึงกัน พันได้ทั้งหมด8รอบ8รอบนี่จะอยู่ประมาณ6โวลต์นะครับแต่ผมต้องการ12นะครับก็คือ ต้องพันทั้งหมด8 2 16 16รอบนะครับอันนี้ได้8รอบแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาสีขาวพันเพิ่มอีกให้มันถึง16รอบนะครับ จะได้ไฟออกมาประมาณ12โวลต์ AC นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม ครับก็ผมต่อสายเข้าไปแล้วครับนี่ไฟ220 ครับก็
กินยังไงก็เขาเบิดก่อน
เดี๋ยวผมจะเสียบให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่า
กลับเบิดก่อน
ตอนนี้ไฟมันปลั๊กมันหลวมนะครับเดี๋ยวกันแป๊บนึง
คิดว่ากลับมันหลายเนี่ย
ครับผมก็จะตั้งในย่าน DC นะครับ DC AC นะครับนี่
ให้ซับก็เริ่มหลายมัน
AC เดี๋ยวเราจะมาดูตรง
เขา
หน้าปัดนะครับว่า มันจะขึ้นกี่โวลต์นะครับ นี่ครับพันรอบนะครับพันรอบ ครับ พันรอบมันออกมา2เส้นอย่างนี้นะครับก็วนวนวนพันรอบได้ประมาณ18รอบ8 2 16ประมาณ15รอบนะครับ15 16รอบนะครับ พันรอบขดลวด ไฟ220เข้านี้นะครับนี่
เอาอีกไหมเขา
นะครับเข้า2เส้นนี้
นะ
พอมันออก2เส้นนี้เส้นที่เราพันนะครับมันจะออกน้อยนะครับประมาณ12โวลต์ นะครับแต่ผมต้องการแค่12โวลต์นะครับผมก็ จะพันให้ได้12ถ้าพันไปได้หลายรอบโวลต์มันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าพันเราต้องการ6รอบ6โวลต์แล้วก็ดึงรอบออกมาให้มันเหลือน้อยลงนะครับ ทีนี้อันนี้ผมเอามิเตอร์วัด2เส้นไว้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะทำการเสียบปลั๊กมาดูที่นี้นะครับ ปลั๊กมันหลวมครับ นี่ครับขึ้น 12.87 นะครับตามที่ผมคาดไว้นะครับประมาณ16รอบนะครับผมพันไว้16รอบเนาะ นี่ครับ 12.87 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ AC นะครับยังชาร์จแบตไม่ได้นะครับนี่ สามารถจับได้นะครับเพราะว่าไฟมันต่ำนะครับแต่อย่าฝั่ง220จะจับนะครับมันช็อตนะครับถ้าเกิดว่าเราไปโดนนะครับทีนี้ ถอดปลั๊กออกครับผม นี่ครับ มันจะโผล่มา2เส้นอย่างนี้เนาะอันนี้มันยาวครับผม
เขาไม่กินไม่
เผื่อไว้พัน
หาย
ให้โวลต์มันสูงครับก็เลยมันยาวหน่อย นะครับมันจะออก2เส้นนี้
เขา
นี่เนาะ
กับ
ทีนี้เราก็จะตัดตรงนี้นะครับ สายมันยาวเราแค่12พอเราได้12เราก็ตัดออกเลย นะครับ ต่อไปเราก็เก็บออกไปเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นการพันเอา รอบนะครับ12รอบ12โวลต์นะครับนี่ไฟบ้านเข้านะครับนี่ปลั๊กไฟผมเสียบ ไฟบ้านมันจะเข้าขดล่างนี่ครับขดที่เขาพันไว้แล้วไอ้ขดบนนี้คือเราพันเองนะครับมันจะออก12เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ได้ไหมนะครับ ได้นะครับแต่ว่าชาร์จแบตไม่ได้ครับเพราะมันเป็น กระแสไฟ AC นะครับเป็นกระแสไฟบ้านนะครับ AC คือไฟบ้านนะครับDC คือไฟแบตเตอรี่ไฟแบตรถยนต์ ไฟถ่านคือเขาเรียก DC นะครับเพราะนั้นเราต้องแยก2ตัวนี้ออกนะครับ ทีนี้มันเป็น AC อยู่นะครับเราจะให้มันเป็น DC ชาร์จแบตเตอรี่ไฟบวกไฟลบเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับมันจะมีไดโอด4ขานะครับแล้วก็ไดโอดแบนๆอย่างนี้ครับนี่ถอดมาจากทีวีเก่านะครับ ไดโอดตัวนี้นะครับมันจะแปลงไฟจากไฟ ไฟบ้านไฟฟ้า 220 นะครับที่เราแปลงมาได้ 12 โวลต์นะครับ ให้มันออกเป็นไฟ DC คือไฟบวกไฟลบ ครับเป็นชาร์จแบตได้นะครับ เรามาสังเกตดีๆนะครับ สำหรับไดโอดตัวนี้นะครับนี่ครับหัวมันจะตัดๆแบบนี้เนาะ หัวตัดอย่างนี้นะครับตรงนี้ไม่ตัดนะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับเห็นเป็นเลขบวกชัดเจนเลยครับนี่บวกนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับหลังสุดนี้ก็คือไฟลบนะครับจะเห็นเป็นลบชัดเจนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไฟบวกไฟลบนะครับเราเอา2ขั้วนี้ไปใช้นะครับทีนี้ พอเราได้ไฟ 12 โวลต์ไฟบ้านมามันยังเป็นไฟบ้านอยู่นะครับไม่ได้เป็นไฟบวกไฟลบนะครับมันจะเข้า2ขานี้นะครับนี่เห็นเป็นหยักๆเป็นเหมือนลูกหนอนนี่ครับนี่ เราเอา2เส้นเข้านี้นะครับเส้นสลับขั้วได้นะครับฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วมันจะออกเป็นไฟบวกและไฟลบไปชั้นได้ง่ายไหมครับเดี๋ยวเรามาต่อสายกันเลยครับแล้วครับนี่ครับไดโอดเรา2ขานี้ครับต่อเข้ากับไฟ DC 12 โวลต์ที่เรา หามาได้นะครับจากการพันครับอย่างนี้ ขากลางนะครับ2เส้นนะครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ ฝั่งขีดนี้เป็นบวกนะครับเดี๋ยวเราไปหาสายไฟสั้นมานะครับ2เส้นนะครับ แล้วก็ต่ออันละเส้นเลยครับอย่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนครับนี่ครับ2เส้นนี้นะครับ ก็อย่าให้มันโดนกันนะครับอย่าให้สายไฟมันไปโดนกัน เอาหลุดแป๊บหนึ่งครับก็ นี่ครับเป็นสายที่เราตอกมาเป็นบวกลบนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นบวกนะครับฝั่งนี้เป็นลบ นี้เราจะหมายไว้นะครับว่าบวกกับลบมันอยู่ฝั่งไหนครับเราจะได้ไปต่อแบตเราจะได้ไม่หลงนะครับอันนี้เป็นลบเป็นสีดำนะครับผมก็จะเอาก๊อตเทปพันไว้พันข้างเดียวก็ได้นะครับเราดูสายเดียว นี้เป็นลบนะครับเราก็พันไว้งี้ครับ นี้เราจะมาวัดไฟกันดูนะครับก็ ตั้งในย่าน DC นะครับ ในย่าน DC ด้าน DC เป็นแบบไหนนะครับนี่ เป็นไฟออกมาเป็นไฟแบตเตอรี่แล้วครับผมนี่ DC นะครับทีนี้มันจะออกที่หน้าปัดนะครับ มันจะออกกี่โวลต์นะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับ ทีนี้เราจะบวกลบนะครับแดงบวกดำลบนะครับเราต้องวัดให้ถูกขั้วนะครับทีนี้อันนี้มันบอกชัดเจนครับ นะครับ นี้จะออกเป็นไฟแบตเตอรี่แล้วครับมันจะไม่ออกเป็นไฟ บ้านแล้วครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ แล้วก็พันไปสีแดงนะครับ นี้ก็เสียบปลั๊กไฟ220ป้อนเข้าไปนะครับ ถ้าได้ออกมา12นะครับนั่นก็คือว่า เราไปชาร์จแบตได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เสียบปลั๊กนะครับเพื่อทำการ test ดูว่า ไฟที่เราได้12โวลต์หรือเปล่านะครับ นี่ครับ12โวลต์เป๊ะเลยครับ12โวลต์ นะ2 โวลต์นี้เราไปชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟบ้านไปเลยเป็นไฟ แบต12 โวลต์ไปเลยถามว่า12 โวลต์มันช็อตไหมนะครับมันไม่ช็อตนะครับนี่ผมจับได้ จับได้นะครับ จับได้ แต่อย่าให้มันไป spark กันนะครับเดี๋ยวไดโอดเราจะเสียหายนะครับ นี่ครับแต่ฝั่งนี้จับได้นะครับแต่ว่าฝั่ง220ก็คือฝั่งที่เราเสียบปลั๊กเป็นฝั่งนู้นนะครับอย่าจับนะครับเราก็หาอะไรพันแล้วก็ ลองให้มันเรียบร้อยนะครับก็คือทำอย่าให้มันโดนกันได้นะครับแต่ฝั่ง12 โวลต์เราสามารถที่จับได้นะครับเพราะว่าเราวัดได้แล้วนะแน่ใจแล้วว่า ไฟออกแค่12ทีนี้เพื่อนๆถามว่าเอ๊ะ12 โวลต์นี่เอามาใช้อะไรได้มั่งนะครับ อย่างเช่นผมจะสาธิตให้เพื่อนดูนี่ครับเป็นไฟ LED นะครับ นี่ครับเป็นไฟ LED 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ นี่ครับมันจะเป็น ไฟบวกนะครับแล้วก็ไฟลบ ทีนี้เราลองเอามาต่อสายดูนะครับว่าไฟ LED เราจะติดไหมนะครับอันนี้ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวก่อนผมดูก่อนไฟบวกเป็น ฝั่งนี้เนาะไฟบวกเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็น ที่เรา mark ไว้ก็คือ ไฟบวกตรงนี้เนาะ ครับ เราก็พันไปก่อนนิดนึง ตัวนี้เป็นลบนะครับเป็นสีดำที่ผมมันนั้นไว้ครับลองแตะดูครับมันจะติดหรือเปล่า นี่ครับติดแล้วครับผมนี่ครับหรือไฟบ้านไอไฟแบตเตอรี่นะครับนี่ ครับแต่ดูมันจะติดเลยนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมแล้วครับว่าไฟมันออกจริงครับแล้วก็ใช้งานได้จริงอันนี้ใช้เสียบ220ไม่ได้นะครับมันต้องเสียบไฟแบตอย่างเดียวครับมันเป็นไฟ DC นะครับเป็นไฟ LED นะครับซึ่งเป็นเส้นนะเส้นละ8เส้นละ100นะครับผมซื้อมาเอาไปเสียบกับแบตเตอรี่ ใช้ในทุ่งนานะครับเวลาเราชาร์จแบตเต็ม ทีนี้เวลาเราชาร์จแบตนะครับเพื่อนก็ง่ายแสนง่ายนะครับเราก็ เอาบวกใส่ที่บวกเอาลบใส่ที่ลบแล้วก็ชาร์จไว้เพื่อประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองชาร์จให้เพื่อนได้ดูกันว่าไฟแบตมันจะเต็มหรือเปล่านะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาวัดแบตกันนะครับ ทีนี้เป็นแบตมอไซค์นะครับแต่ว่ามันหมดนะครับไฟมันหมดแต่ไม่รู้เหลือกี่โวลต์นะครับ ครับเราก็จิ้มซ้ายขวานะครับแบตเหลือ 7.23 โวลต์นะครับคือแบต 12 โวลต์ไม่เต็มนะครับ ก็คือแบตเหลือแค่นี้เองครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาทดสอบทดลองนะครับในการชาร์จสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับว่า ตอนนี้มันมีอยู่ 7 โวลต์นะครับแต่มันจะ ชาร์จไปได้กี่โวลต์นะครับนี้ลบนะครับลบตัวนี้เนาะบวกตัวนี้ เราก็ลบไว้ฝั่งลบนะครับ นี่ครับลบไว้ฝั่งลบ แล้วก็หมุนเลยครับผม ก็บวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับ ก็ง่ายๆเนาะ เพื่อนๆครับหลังจากที่ผมชาร์จไปประมาณ 3 ชั่วโมงครับนี่จับนี้ยังร้อนเลยครับอุ่นๆแต่นี้จับไม่ได้ครับนี่ร้อนเลย ร้อน นี่ก็ไดโอดไม่ร้อนครับแต่ตัวนี้ร้อนเพราะว่ากระแสไฟมันวิ่งผ่าน ถอดปลั๊กก่อนนะครับก่อนจะ ทีนี้เราก็จะมาวัดไฟดูครับว่า ไฟแบตเตอรี่ครับจาก7โวลต์นะครับมันจะขึ้นมากี่โวลต์เนาะนะครับแล้วก็ ถอดข้างเดียวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวก็ตั้งในย่าน DC นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ DC นะครับ แดงคือบวกดำคือลบนะครับอันนี้ต้องวัดให้ถูกย่านนะครับเพราะว่า มันเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับ พอเสร็จแล้วครับแล้วก็เอาแดงใส่ บวกนะครับดำใส่ลบปุ๊บ ครับได้ เพื่อนเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่เต็มดีเลยครับผม ได้ค่าเท่าไหร่เดี๋ยวมาดู มันจาก7โวลต์ DC เนาะ จาก7โวลต์ DC มองไม่เห็นนะครับโอเค แดงบวกดำลบนะครับ เกือบเต็มนะครับ 11.74 นะครับนี่ครับ แต่ครับ ครับ เกือบเต็มเล็กน้อยหนึ่งเต็มเลยครับผม เราจะชาร์จอีกประมาณนิดนึงนะครับ ให้มันเต็ม 12 โวลต์นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ชาร์จได้ 11 โวลต์จุด65นะครับ ก็วัดให้เพื่อนได้ดูแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับได้ 12 โวลต์ ได้ 11 โวลต์จุด65นะครับเหลืออีกหน่อยนึงจะเต็มนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ดูว่า เอาสาย นี่ครับไฟ DC นะครับมาต่อนี่บวกนะครับนี่ลบสีดำเดี๋ยวผมจะถอดไฟออกก่อนนะครับให้มันมืดนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะต่อให้ดูว่าไฟมันติดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราชาร์จแบตเมื่อกี้เนาะ เอาสีดำไว้ที่สีดำนะครับ นี่ครับผม ครับติดแล้วครับผม นี่ครับเราสามารถที่จะเอาไป ส่องนะครับที่ไร่นา ที่ทุ่งที่นาที่ ใช้ไฟไม่มีไฟฟ้านะครับนี่ครับใช้ไฟแบตเตอรี่ ต่อเอานะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับถ้าเป็นไฟสีม่วงสีอะไรก็ไปจับแมงดาจับอะไรได้ครับตามท้องนา นี่ครับ ครับจากแบตที่ เหลือแค่7นะครับเราก็ชาร์จไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ได้แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นะครับ มาใช้อีกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีที่ชาร์จนะครับ เราสามารถจะดัดแปลงนะครับแล้วก็ นำ นี่ครับโอ้ยร้อนนะครับเพราะว่า มันต้องใช้พัดลมเล็กถ่อนะครับถ้าชาร์จนานๆนะครับความร้อนจะเกิด ครับแต่ว่ามันไม่ช็อตหรอกครับเพราะว่าประมาณเกือบ 80-90 องศาครับถึงจะช็อตเพราะนี่เป็นเส้นลวดใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้นำสิ่งดีๆนำมาฝากครับเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนจะรู้ก็คือไฟ AC ไฟบ้านนะครับมาแปลงเป็นไฟ DC คือไฟแบตเตอรี่ได้ด้วยไดโอดนะครับสี่ขาตัวแบนๆนี้ครับที่ถอดออกมาจาก ทีวีเก่านะครับ ถ้า เป็นสี่ขาที่เราซื้อมาจากร้านนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันจะขาตรงข้ามกันเป็นขาไฟเข้า แล้วก็บวกลบนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามเนาะนะครับ วิธีการทำที่ชาร์จแบตแบบง่ายๆนะครับใช้สายไฟมาพัน มาแปลงอของ เครื่อง ไมโครเวฟนะครับ เก่าทิ้งแล้วนะครับ เราไปขอซื้อเข้ามานะครับ ทีนี้ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะ จากไฟบ้านมาเป็นไฟมาชาร์จแบตนะครับ ทีนี้ผมจะเอาแบตนะครับ มาแปลงเป็นไฟ 220 นะครับ ด้วยเจ้าตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันต่อนะครับคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมมา จนจบคลิปนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดสิ่งดีๆนำมาฝากนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ